ผมติดตามการ ประชุมสภาผู้แทนราษฎรเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ขอชื่นชมการทำงานของคุณจิรพรสินธุไพร สสน้ำครับ แห่งจังหวัดร้อยเอ็ดพรรคเพื่อไทย ได้เปิดประเด็นว่าการทุจริตคอร์รัปชันในรัฐบาลของประยุทธ์จันทร์โอชามีมากมายเหลือเกิน โดยเฉพาะแวดวงคณาญาติของนายกรัฐมนตรีคนนี้ จากลุงสู่หลาน สมัยก่อน เราเข้าใจว่าสามปอเนี่ยคือป๊อก และก็ประวิตรและประยุทธ์ สามปอบูรพาพยัคฆ์กอดคอกันทำรัฐประหารครองอำนาจมาแปดปีเก้าปี แต่ปัจจุบันเนี่ยมันมีสามปอใหม่ซึ่งมีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างได้ทุกโครงการแม้ว่าจดทะเบียนแค่สองแสนยังประมูลได้ไม่รู้สิบล้าน เกิดขึ้นในกองทัพ ประยุทธ์จันทร์โอชาจะต้องมาเปิดเผยเพื่อให้ประชาชนตรวจสอบกับสามปอใหม่ ประยุทธ์ ปฐมพรปรีชา <laughs> จะ ใหญ่กว่าสามปอเดิมหรือเปล่าไม่ทราบนี่คือการทุจริตคอร์รัปชัน ประยุทธ์บอกผมไม่ได้ทุจริตแม้แต่บาทเดียวผมเคยบอกว่าประยุทธ์ตัวการ การยึดอำนาจก่อการกบฏรัฐประหารคือการทุจริตที่ร้ายแรงที่สุดนำไปสู่การประมูลจากลุงสู่หลานดังกล่าว ไปไม่รอดหรอกครับไปไม่รอดการทุจริตคอร์รัปชันมีอยู่ทุกกระทรวงทบวงกรมจัดซื้อจัดจ้างเมื่อไหร่หวานหมูเหมือนไอศครีมดูดกันไปดูดกันมาประชาชนไม่ได้อะไรกว่าจะได้แม้เป็นเศษไม้ของไอศครีมไปประยุทธ์จึงเป็นตัวเป็นแหล่งเพาะเพาะเป็นแหล่งเพาะพันธุ์การรัฐการทุจริตคอร์รัปชันจากการจัดซื้อจัดจ้างจากลุงสู่หลานเรื่องนี้ประยุทธ์ต้องตอบให้แก่สังคมได้เข้าใจเพราะไปเปิดบริษัทในค่ายทหารก็เป็นเรื่องเป็นราวกันอยู่แล้วต้องเคลียร์เรื่องนี้นะครับประยุทธ์เถื่อนโอชา